สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมนี่ลงยาคุยพื้นสวยๆเลยสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่า สวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมและรายการจุดจ่ายตังค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมี นี่ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ชุดนำฤกษ์นะครับผมคุ้มค่ากับการรอคอยมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูว่า ในกล่องนี้เนี่ย มีเนื้ออะไรบ้างนะครับผมซึ่ง ชุดนี้นะครับเป็นชุด นำฤกษ์เนื้อทองคำนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันครับผม ไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะพามาดูชุดเนื้อเงินนำฤกษ์ที่อยู่ในชุดเสมาเนื้อทองคำนะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นชุดเนื้อเงินลงยาประจำวันเกิดนะครับผม นี่ซึ่งพิเศษสุดๆนะครับมีแค่260ชุดในโลกเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถึงแม้ใครบอกว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย มีสร้างพระออกมาหลายรุ่นนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกว่าถ้าไม่มีรุ่นนี้เนี่ยถือว่าพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ที่หลวงพ่อได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ใครอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนี่ย แนะนำให้บูชารุ่นนี้ไว้เลยนะครับและในอนาคตเนี่ยใครจะบูชาไว้ สะสมหรือว่าเก็งกำไรเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้อย่าง อนาคตไกลแน่นอนนะครับผม มาดูที่รายการแรกกันก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นรายการที่4นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นรายการที่4นะครับ เนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับ เป็นสีประจำวันเกิดของวันจันทร์นะ ทรงเหรียญนะครับจะคล้ายๆกับเสมาวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่เนื้อเงินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินแบบใสกิ้งเลยนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นลงยาคุยพื้นเป็นยาร้อนนะครับโอ้โหใส เห็นยันตัวเหรียญเลยนะครับผม นี่ ด้านบนนะครับผมจะเป็น เหรียญห่วงตันนะครับ ถ้าเจาะห่วงเหรียญมาเนี่ยตีเก๊ได้เลยนะครับผม นี่ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นลายกระหนกนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดไข่ปลากลมดิกเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นยันอักขระอยู่ด้านใน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพามาส่องแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ให้ดูแต่ละเหรียญดูก่อนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะ ปั๊มเป็น ราชทินานามของหลวงพ่อพัฒน์นะครับซึ่งก็คือเป็นยศทางพระสงฆ์นะครับก็คือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม นี่ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงกลางจะเป็นพัดยศนะครับ แล้วก็จะมีตัวมิตอกอยู่ด้านขนาบข้างนะครับซึ่งตัวมิเนี่ยก็เป็นคาถาหัวใจยอดศีลนะครับผม แล้วก็ตอกนำฤกษ์นะครับผม แล้วก็ ตอกโค้ด run number นะครับซึ่งตัว run number เนี่ย ทั้ง7เหรียญเนี่ยจะเป็นเลขเดียวกันนะครับชุดนี้ก็จะเป็นเลข141นะครับเป็นเลขหามสวยงามมากนะครับผม นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ วงเล็บพัดปุญญกาโมนะครับผม ขนาบข้างด้วยอุณาโลมนะครับนี่สวยงามมาก ถัดลงมานะครับก็จะเป็นวัดทานทหารวงเล็บห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ตัวเหรียญนะครับโอ้โหสวยงามมากจะเอียงให้ดูนะครับ นี่เป็นชั้น2ชั้นสวยงามมากนะครับ นี่ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมนี่ลงยาคุยพื้นสวยๆเลย สำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่า อยากได้วัตถุมงคลที่ช่วยในเรื่องอำนาจบารมีเนี่ย แนะนำว่า นี่บูชาสีแดงเนี่ย สวยงามมากเลยครับผม นี่นะครับก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับขนาบข้างด้วย คาถายอดศีลนะครับก็คือตัวมินะครับผม นี่ตอกนำฤกษ์นะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับก็จะตอกงองูอยู่ในโค้ดรูปดาวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดพัดยศนะครับ ด้านในก็จะเป็น ยันเทาะนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดนำฤกษ์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นโค้ดรูปเงินจีนตอกตัวมิซึ่งเป็น ยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับผม สวยงามมากครับนี่ตัวเลขก็จะเป็น141เหมือนกันทุกเหรียญนะครับผม นี่สวยงามมากครับ เหรียญถัดไปนะครับอันนี้เป็นสีชมพูนะครับเป็นสีประจำวันเกิดของวันอังคารนะครับ สีชมพูเนี่ยก็ช่วยในเรื่อง สีชมพูก็ช่วยในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับผม ค้าขายสุดยอดมากครับผม นี่เดี๋ยวจะพามาดูจุดจ่ายตังกันอีกทีนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับนี่ตอกนำฤกษ์ เลข141นะครับโอ้โหสวยงามมากครับ รายการนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาเขียวเหนียวซับนะครับผม หรือว่าใครที่เกิดวันพุธเนี่ย ต้องบูชาสีเขียวเลยนะครับสวยงามมากๆครับ สีเขียวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องค้าขายการงานนะครับ แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับผมโอ้โหสวยงามมาก นี่ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เลข414นะครับตอกนำฤกษ์นะครับผม นี่สวยงามมากๆ มาดูเหรียญถัดมาครับอันนี้สีส้มแรงฤทธิ์ครับ นี่ ใครเกิดวันพฤหัสวันครูนะครับ นี่ช่วยในเรื่อง อำนาจวาสนาแล้วก็เรื่อง ปัญญานะครับผมนี่ วันพุธคือสีของวันครูนะครับ นี่สวยงามมากครับ เป็นลงยาคุยพื้นนะครับผมหลวงพ่อ หน้าตาหลวงพ่อนี่คมชัดมากครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เลข141นะครับเป็นเลขเดียวกันหมดเลยนะครับผม สวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะพามาดูจุดจ่ายตังกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูทุกเหรียญก่อนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มาสีประจำวันเกิดหลวงพ่อนะครับก็คือสีฟ้านะครับสีประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับสวยงามมากๆครับ โอ้โห นี่ครับตัวเลขก็จะเป็นเลข141นะครับผม สวยงามมากๆครับผม และสุดท้ายนะครับสำหรับใครเกิดวันเสาร์นะครับ ผมว่าสีม่วงเนี่ย ก็เป็นสีที่สวยไม่แพ้สีอื่นๆเลยนะครับผมนี่สีสวยงามมาก ยิ่งไปเลี่ยมกรอบทองนะครับเด่นมากเลยครับผม นี่สวยงามมากครับ เหรียญนำฤกษ์นะครับตัวเลขโค้ดเนี่ยจะเป็นปั๊มทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่เลเซอร์นะครับ นี่สวยงามมาก ครับโอ้โห สำหรับใครที่สนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ